ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Twilight Show และแน่นอนครับนี่คือช่วงแรกของรายการช่วง Show Off นะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับมีคนไทยคนหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วคนคนนี้น่าสนใจมากในชีวิตท่านผู้ชมคนอะไรนะฮะสติดีหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ เรียนหนังสือจบปริญญาโทเอ้ยจบปริญญาทั้งหมดหกใบ
หกใบตั้งแต่
เยอะแยะครับ
หก
ปริญญาตรีมาเลยนะฮะ
ไล่จนมาเป็นด็อกเตอร์นะฮะแล้วจบหมอมาด้วยนะฮะไม่ว่ากันนะฮะและที่สำคัญที่สุดนะฮะเขามองอนาคตเขามองธุรกิจและเขามองสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนเขาทำรถของเขาเองเลยท่านผู้ชมรถที่ท่านเห็นอยู่ทั้งหมดนี้เรียกว่ามินิคาร์
ครับ
Thailand เนี่ยเป็นของเขา
ครับ
เขาทำขึ้นมาทำไมแล้วเขาจะทำขายใคร
อืม ครับ
แล้วมันจะดีขนาดไหนครับวันนี้เราเลยเชิญเข้ามาร่วมรายการกับเราขอเชิญท่านผู้ชมพบกับดรสมรัตน์
นั่นน่ะสิ
เรียงเครือมินิคาร์ Thailand ครับ สวัสดีครับเดินเดินมาทางด้านนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับยืนกลางได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีข้างหน้าเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ด็อกเตอร์สวัสดีครับ
คุณสมรัตน์ครับ
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดกับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพูดเล่นนึกว่าคุณเป็นพวกปริญญาห้องแถวนะฮะเพราะว่ามันจะมีมากมายหลายหลากด้วยกัน
ครับ
ครับ
คุณจบปริญญาตรีนะฮะใบแรกจาก
รังสิตครับ
ม.รังสิตต่อจากนั้นไป
เรียนอะไรครับ ต้องเรียนอะไรครับจากรังสิตครับ
เรียนอะไรเออเออเออใช่ใช่
เอ่อผมจบตรีการแพทย์ที่มรังสิตนะครับ
การแพทย์นะครับเป็นแพทย์
โอ้อ่า อ่าเป็นหมอแล้วครับหนึ่ง
นะครับ
เป็นหมอหนึ่งนะ
อ่า
ครับ
สองไปเรียนต่อที่
ที่สวนสุนันทาครับเป็นครูครับ
ครับ
เป็นครูปริญญาตรีครู
เอาเป็นครู สอง
สาม
ครับเอ่อใบที่สามก็ที่ Safety Officer ครับที่สวนสุนันทาเหมือนกันครับเกียรติ
ครับอ่ะ
เอ
สาม่
อใบที่เอ่อ
ใบที่สี่แล้วครับสี่แล้ว
ใบที่สี่ครับปริญญา
อ่ะ
สี่สี่
โทครับการจัดการโรงพยาบาลครับ
สี่ครับ อ่ะครับ
อืม
ครับใบที่ห้าครับบริหารการบินครับ
ครับอืม
ใบสุดท้ายใบที่หกครับเอ่อรัฐประศาสนศาสตร์ครับ
ครับโอ้
ครับแล้วคุณเริ่มบ้าตอนไหนครับ ไม่ได้บ้า ไม่ได้บ้าเลยครับ
เออ
ไม่ได้มาครับ
ที่สำคัญคือหลาก
ทำไมทำไมทำไม
เก่ง
หลายหลากหลาย
เวลาที่ผมพูดนี้ผมพูดเล่นๆเพราะว่านับถือแล้วก็ชื่นชมเขานะเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดว่าผมไม่ว่าเขาเขาเก่งจริงนะผู้ชมและที่เขาเรียนเนี่ยเขาตั้งใจเอามาใช้จริงๆนะเขาเรียนครูเพราะคิดว่าเขาจะต้องคุมคนเขาต้องรู้จักคนถูกต้องไหมฮะครั้งแรกที่เรียนครูเขาไปเรียนการบินเพราะว่ามันไม่ใช่แค่รถเท่านั้นที่เป็นความฝันของเขานะฮะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งคนคนนี้ดูหน้าไว้ดีๆนะอาจจะทำเครื่องบิน
ครับ
นี่เขาคิดจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วเสร็จเขาก็ไปเรียนเรียนเรื่อยๆเพื่อเอามาใช้แต่ทำไมคุณเอางี้ก่อนนะทำไมถึงเริ่มมินิคาร์ Thailand คิดเพราะอะไร
ก็เอ่อเคย เคยไปต่างประเทศแล้วก็เคยซื้อรถอยู่ยี่ห้อหนึ่ง
อืม
ครับ
นะครับแล้วรู้สึกว่า เราอยากได้รถที่มันมันเป็นสไตล์ของเราจริงๆแล้วก็
อืม
อืม
แล้วอยากให้รถประเภทนี้เข้ามาในใช้ในประเทศไทยค่อนข้างเอ่อหลากหลาย
อืม
ครับ
ก็เลยเอ่อผลิตขึ้นมาด้วยด้วยความชอบแล้วก็ด้วยมีเพื่อนๆที่จบด้านวิศวกรรมยานยนต์เอยแล้วก็ความชอบของตัวเองเอยแล้วก็เอ่อท่านหนึ่งที่เป็นด้าน artist ก็ช่วยช่วยออกแบบ
อืม
ครับ
พอออกแบบเสร็จก็ ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณสองเดือนก็ เสกทั้งห้าคันเนี่ยออกมา
นี่
สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนครับ
ห้าคัน
คือคือคืออย่างนี้มันประเด็นที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบและรับรู้ว่าคนเราอย่าคิดอย่างเดียว
โอ้โห ครับ
เวลาคิดปุ๊บทำเลย
ครับ
นี่เขาเป็นคนประเภทคิดแล้วทำเลยทำอะไรทำจริง
เดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวผมไปรีบทำก่อนนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า อ่านไม่ทันอ่าน
ของคุณ
ไม่พอคิดก็คิด
ไม่ทัน ของคุณรอเดี๋ยวนิดหนึ่ง
ของคุณพอแล้ว
โอเค
รอนิดหนึ่ง
ของคุณพอแล้ว
ผมจะไปทำเรือดำน้ำฮะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆเขาคิดแล้วเขาทำเลย
ครับ
ครับ
พอเขาคิดแล้วก็ทำเลยได้ห้าคันนี้ออกมาทั้งหมดทำกันกี่คนนะร่วมหุ้นกัน
ผมเจ้าของคนเดียวครับ
เจ้าของคนเดียวด้วย
โอ้โห
ครับ
อาชีพหลักจริงๆคุณทำอะไร
เอ่อบริษัทผลิตอาหารเสริมครับอยู่ที่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหมือนกับอีกงานหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับเป็น
เรียกว่างานอดิเรกก็ไม่ได้นะเพราะมันเอาจริง
ครับ
ฮะ
คือ
การอดิเรกอะไรลงทุนเยอะแยะ
เออ
คือ
ขนาดนี้
ไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันสักอันเลยที่ที่ด็อกเตอร์ทำเนี่ยครับ
เออ อ่า
ครับ
คนละเรื่องเดียวกันครับ
คนละเลย
แต่นี่จุดเด่นจุดเด่นของมินิคาร์คุณเดี๋ยวไปไล่ดูทีละคัน
อ่ะ
ได้ครับ
ครับครับ
คันนี้คันนี้
ว่ามันยังไงอ่ะเรามาดูคันนี้ก่อนท่านผู้ชมมาดูนะฮะ
มา อืม
เอาก่อนอื่นเลยนี่มันรถจริงหรือว่ามันรถขนม
มันเป็นเป็น
ขับได้จริงๆไหมพี่
ขับได้จริงๆครับ
ครับ
มันเป็นรถเป็นรถจริงๆที่ที่ ที่ให้ผู้ใหญ่ขับหรือจะบอกเป็นของเล่นผู้ใหญ่ก็ได้
อืม อ่า
ครับ
อ๋อ
ครับ
ให้ผู้ใหญ่ขับมันกี่ซีซี
สองร้อยห้าสิบซีซีครับ
สองร้อยห้าสิบซีซีทำความเร็วสูงสุดได้
เอ่อเครื่องยนต์ทำความเร็วสูงสุดได้หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โ
โอ้โห
โอ้ย
ห
พูดเป็นเล่นน่ะจริงป่ะ
เดี๋ยวนะ รถ
จริงครับ
เหรอ
จักรยานยนต์เนี่ยมันจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี
ใช่
ครับ
ถูกไหมฮะนั่นก็ว่าเร็วแล้วนะฮะนี่สองร้อยห้าสิบซีซีนี่ปี๊ดเลยนะครับ
ครับ
สองร้อยห้าสิบซี
ครับ
เขาใหญ่
ซี
โอ้
เขาใหญ่นี่วิ่งได้ไหมพี่
ขึ้นได้ครับเอ่อเคยเคยเอ่อเช็คแล้วก็ลองทดสอบขับด้วยความเอียงลาดเอียงอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาสามารถขึ้นได้แบบปกติโดยที่ไม่ไม่เกิดการเครื่อง drop หรือเครื่องดับนะฮะ
ขึ้นได้
ใช้น้ำมันอะไร
ครับ
ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอลครับเก้าห้าเก้าหนึ่ง อี แปดห้า ได้ปกติครับอันนี้ของจริงครับอันนี้เป็นของลูกค้าทั้งหมดแล้ว
อ๋อนี่เขาซื้อไป
อ๋อ
คือ
แล้วด้วย
ไม่ได้เอามาให้เหรอ
เอาเหรอตายนี่มีเจ้าของ
อ๋อเหรอฮะ
ขอโทษครับ
การบำรุงรักษาดูคันอื่นต่อนะ
เออเออเออ
คันนี้คันนี้
อันนี้คันสีแดงการบำรุงรักษานี่ยาก
เออเออ
นี่
ไหมครับ
ไม่ยากครับการบำรุงรักษาก็ใช้การบำรุงรักษาแบบแบบเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปได้เลยนะครับ
เออ เหรอ
ก็
เครื่อง
เครื่องก็สามารถหาอะไรเปลี่ยนตามเอ่อร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้โดยที่ไม่ต้องวิ่งเข้ากลับมาหาผม
อ๋อนี่เครื่องมอเตอร์ไซค์
ครับ
เป็นเครื่องของ buggy ครับ
อ๋อ
ก็คือจะมีเกียร์เดินหน้าหนึ่งเอ่อสี่เกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์
อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โหคันนี้เนี่ย
นะครับ
อ่ะ
ฮะคันนี้คันนี้ยังไม่ได้ทำสีเหรอฮะ
เอาคันนี้ลูกค้าเขาจงใจจะเอาแบบงานแบบดิบๆสนิมสนิมอะฮะ
อ๋
อ๋อ
ครับ
ไม่แต่เท่นะ
อนี่ นี่งานนี้เขาเท่มากฮะรถเขาเท่เลยท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ย
รถเขาออกมาเป็นเหมือนงานงานสนิม
เนี่ยฮะ
คันนี้เท่มากคันนี้นอกจากนอกจากเรียกว่า
คันนี้ผมจองไปแล้ว
ตรงผมผมทำไม่เป็นหรอกครับ
เรียบร้อย
ครับ
นอกจากนอก
เออ
โอ้ย
อะไร
มีเครื่องเสียงด้วย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเออเออ
ทำไมมันดัง
เฮ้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 
โอ้ยเราเปิดเพลงได้
อะไร
คันนี้เนี่ยเจ้าของเขาแบบว่าค่อนข้างจะซิ่งในหมู่บ้าน
เออ อืม
ครับ
ครับ
แล้วเขาก็เปิดอย่างเงี้ยแล้วขับตามหมู่บ้าน
ครับ
ครับ
แต่ระยะหลังปิดตลอดครับ
เพราะว่า
เขาขว้าง
ว่า
เขาขว้างเขาขว้าง
ครับ
หมู่บ้านเขาก็ขว้างเอานะฮะ
เขาไม่ไหวนะครับอย่า
โห
โอ้แต่
ดัง
สวยมากคันนี้สวยมาก
ดีมากทำได้หมดเลย
ครับ
ครับ
สามารถทำได้ด้วย อย่างนี้แล้วก็คันต่อไปนู้นก็เป็น
ใช่ครับ
หนูชอบคันนี้มากเลย
ปิกอัพ นี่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 
ใช่ครับ
นี่ผมชอบคันนี้
อันนี้อันนี้
ขออนุญาตครับ
อันนี้ขนของได้จริงป่ะฮะ
ขนของได้จริงครับรับน้ำหนักข้างหลังได้สองร้อยกิโลนะครับ
สองร้อยกิโลกรัม
สองร้อยกิโล
ครับแล้วก็ตอนนี้มีคนสั่งไปแล้วประมาณสิบคันนะครับเป็น
โอ้โ
เหรอฮะ
พวกเอ่อแม่ค้าแนวอาร์ตนิดนึง
ห
อ๋อแนว art art นะแล้ว
ครับ
เท่นะ
จริงๆจริงๆวิ่งในไร่ในสวนได้ไหมเนี่ย
ได้ครับเพราะว่าที่พอดีผมมีมีที่อยู่ที่เขาใหญ่ก็เอาเนี้ยไปไว้ประจำที่เขาใหญ่หนึ่งคัน
เหรอ อืมคุณทำไมพอดีรวยขนาดนี้ครับ
ครับ อ๋อไม่ได้พอดีเลยครับ
เอ้คุณนี่ผม
ปัญ ปัญหาของรถยางเอ่อคันนี้มีปัญหาเดียว
ทำไมครับ
ยางแตกบ่อยต้องมียางสำรองถึงสามอัน
ไม่ใช่นี่เขามาวางเป็นพ็อป
ไม่ใช่ฮะเขามาวางให้ดู
ก็
สวยๆ
เขามาวางให้ดูฮะเขาวางให้ดู
เหรอ ครับ
ท่านผู้ชมและเราได้เห็นแล้วว่าความสามารถของ
โอ้เท่
คนไทยคนนี้
อืม
แล้วก็แนวคิดของเขาตรงนี้ท่านผู้ชมดูกันมาตลอดแล้วท่านผู้ชมคงอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่นี่ไอ้ราคาเท่าไหร่นี่สำคัญมากท่านผู้ชมครับ
ครับมา
เราลองทายกันเล่นๆในใจก่อนว่าแต่ละคันราคาเท่าไหร่
อือหือ
นี่ผมก็จะถามให้เลยท่านจะได้สบายใจหมดปัญหาไปเลยเอาเป็นคันๆก่อนเลยคันนี้ก่อนเลย
ครับ
คัน
คันนี้เท่าไหร่
คันนี้หนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับ
โอ้ย
หนึ่งแสนหกหมื่นบาท โอ้โห คันนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่
ก็ราคาเท่ากันครับแต่ accessory ทางลูกค้าเขาเอามาให้ผมติดตั้งให้ก็เลยติดตั้งให้เขาฟรี
อ๋อ นี่ก็คือแสนหกเหมือนกัน
เท่ากันครับ
คันนู้น
คันนี้ครับ
ไอ้สนิมไอ้สนิมสนิมเท่าไหร่
เฮ้ยเท่เท่
คันนี้ก็ จะต้องบอกว่าก็ราคาเดียวกันครับ
อ๋อทั้งหมดราคาเดียวกัน
อ๋อ
ทั้งหมดราคาเดียวกันทั้งหมดเลยแต่ พวกนี้ทั้งหมดผมไม่ได้คิดเพิ่มก็ลูกค้าต้องการให้ create ก็จัดการให้เขาเพราะว่าต้องการได้เพื่อน
หนึ่งแสนหกหมื่นบาทรถ
ครับ
ครับ
ที่คนไทยผลิตและเป็นคนทำเองแต่ถ้าท่านซื้อเดี๋ยวนี้
อย่าอย่าอย่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
อย่าอย่าอย่า
ตอนนี้ซื้อไม่ได้ครับตอนนี้สี่
อ๋อไม่ใช่ละ
แกทำไม่ทัน
ห้าคันที่เห็นเนี่ยซื้อไม่ได้เพราะมีเจ้าของหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมวันนี้ไม่ได้มาขายรถนะเพียงพูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วดรสมรัตน์เนี่ยเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วก็เป็นเด็กหนุ่มขนาดนี้แต่มีความคิดอย่างนี้แล้วก็ทำแล้วก็รถของเขาตอนนี้ในลายผลิตก็มีแล้วแล้วก็เริ่มผลิตแล้วจริงๆด้วยนะครับ
โอ้โห
ถ้าเกิดว่าใครสนใจให้สนใจวิธีคิดเขา ว่าเขาคิดได้อย่างไรก็ทำได้อย่างไรและให้สนใจว่าเวลาเขาเริ่มคิดเขาไม่ได้อยู่เฉยๆเขาทำเลย การทำเลยนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ท่านทำได้มากน้อยแค่ไหนเช่นบางบางคนอาจจะไม่ได้มีเงินพอที่จะมาสร้างโรงงานสร้างรถอย่างนี้
ฮะฮะ
ท่านคิดเรื่องได้เล็กน้อยท่านก็ทำเรื่องเล็กน้อยแต่เมื่อคิดให้ทำ
ครับ ครับ
ไม่ใช่คิดแล้วอยู่เฉยๆ
ใช่ครับ
ถ้าคิดแล้วอยู่เฉยๆจะบ้าเหมือนอย่างนี้ตัวอย่าง
เอ อเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
จำไว้อย่าซื้อจักรยานแพงกว่ารถ
อย่าเอา เอาอาปากกินยาโอเคสบายขึ้น
นี่ครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งสำคัญ
ใช่ครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับดรสมรัตน์เรียงเครือที่กรุณามาร่วมรายการกับเราจากมินิคาร์
ครับ ครับ
Thailand นะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างพวกคุณทั้งสี่ทั้งสามคนให้รู้ว่า
ครับ ครับ
ทำไมครับ
เขาไม่เอากลับ
ฮะ
บ้าเหรอ
อืม
มันจะดีนะ
อืม
เออ
ถ้าอย่าง
เออมันจะดีเหรอไม่ใช่
เออก็คงต้องมีการจับจองกันนะ
เออ
อ้าวก็
ครับผม
เออ
จับจอง
นี่นี่ดูอยาก
ก็
ได้เลยครับ
ได้อันนู้นน่ะ
ต้อง
อันนี้ก็ได้
จับจองกันของใครของมัน
ผมต้องขึ้นด้วยไหมครับ
เออไปเลย
นะ ไปขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ติดไม่ติดรุ่น
เฮ้ยแล้ว
ติด
นี้ยังไม่ได้หยอดเหรียญ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ย
เกียร์ว่างอยู่เปล่าครับเดี๋ยวพุ่งไป
กดกดกัน
ท่านผู้ชมครับจำไว้เลยนะครับ คิดอะไรแล้วทำซะ อย่าคิดเฉยๆพักสักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับไปแล้วครับ
น้อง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 ชิดซ้ายหน่อยน้องชิดซ้ายหน่อย
โอ้ยชิดซ้ายดิไปก่อนดิโอ้
เฮ้เฮ้
กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
เขาว่าการเป็นแชมป์มันยากแล้ว แต่การป้องกันแชมป์มันยากกว่าครับ
นี่
สวัสดีครับหนูโก๊ะตี๋รามบอยนะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับผมก็รายการ Twilight Show นะครับอย่าลืมติดตามนะครับทาง BornTvOfficial นะครับกดติดตามได้อย่าลืมนะเจอกัน น่ารักอะ